สวัสดีครับ รักเกษตร Channel วันนี้จะพาทุกคนมาดูลูกพันธุ์ปลาช่อน จำนวนหนึ่งฝูงหรือหนึ่งคอกนั่นเองนะครับ ตอนนี้ลูกปลายังเล็กอยู่นะครับ เพิ่งฟักออกมาจากไข่ได้เพียงไม่กี่วัน และแม่พันธุ์ปลาก็จะคอยเฝ้าระวังภัยให้ลูกๆอยู่ใกล้ๆไม่ห่างนะครับ ลูกปลาจะรวมฝูงกันอยู่แบบนี้ไปอีกระยะหนึ่ง จนกว่าจะโตขึ้นเริ่มเปลี่ยนเป็นสีน้ำตาลปนสีเขียว แล้วก็จะหากินเก่งขึ้น ล่าอาหารเป็นฝูงดุขึ้นและแตกฝูงในที่สุดปลาช่อนก็จะเป็นปลานักล่าเป็นปลากินเนื้อที่อยู่ส่วนบนของห่วงโซ่อาหารในแหล่งน้ำจืด หากใครสนใจที่จะตามติดชีวิตปลาช่อนก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อๆไปได้เลยนะครับ